ฮ่าเหนื่อยจัง ทั้งเรื่องงาน แถมคนคุยก็ไม่มีอีก ฮ่า
Uh-oh. Wow.
ยิ้มอะไรอ่ะลุง
มีผู้ชายทักมาค่ะแม่
รู้จักเขาดีหรือยัง
เขาคงทักผิดมั้งคะ
เดี๋ยวนี้สังคมน่ากลัวนะ ดูดีๆด้วย
ค่ะแม่ แก มีผู้ชายทักมาหาเราด้วยแหละ โปรไฟล์ดีด้วยนะ
แกอย่าไว้ใจโซเชียลมากเกินไปนะ
ไม่หรอกมั้ง
ก็ดูดีๆแล้วกัน
อืม เธอเราก็คบกันมาสักพักแล้วนะ เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันดีคะ
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างเลยครับที่รัก ไว้เจอกันนะครับ
เหรอคะ งั้นพักผ่อนเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เธอครับ เขามีเรื่องต้องรบกวนเธอจริงๆ เขาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว ช่วยเขาหน่อยนะ ช่วยเขาหน่อยนะ
มีอะไรเหรอคะ
คือผมต้องใช้เงินด่วนนะเธอ 500,000 บาท ไม่งั้นของจะถูกยึด
500,000เลยเหรอคะ มันเยอะไปไหม
ผมขอแค่คุณช่วยผมก่อนได้ไหม พรุ่งนี้ผมจะรีบคืนให้เลย
จริงๆนะครับพวกผมเดือดร้อนกันจริงๆเนี่ย ถ้าธุรกิจของพวกเรากู้คืนได้เนี่ยเดี๋ยวอาจไปเที่ยวด้วยกันนะ
ได้เลย
อืมงั้นก็ได้ค่ะ ทำไมไม่รับสายนะ ติดต่อก็ไม่ได้ ตั้งแต่โอนตังไปก็ติดต่อไม่ได้เลย ไม่นะ คุณตำรวจคะ คืองี้ค่ะคุณตำรวจ พอดีว่าหนูได้ไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งในแอปหาคู่ค่ะ แล้วก็โดน scammer หลอกเอาเงินไปค่ะ
แต่ว่าแบบนี้มันมีหลายเคสครับน้อง ส่วนใหญ่ก็ตามตัวไม่ได้ครับ จริงๆแล้ว เข้าข่ายครั้งนี้ ผิดตามมาตรา 14 พรบคอมพิวเตอร์นะครับ คือคนร้ายเอาข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ถือว่าผิดกฎหมาย จะอ้างว่ารักหรือธุรกิจก็ตามก็เถอะครับ
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความรักแล้วนะคะ เข้าข่ายคดีอาญาเลย
แล้วหนูต้องทำยังไงบ้างคะคุณตำรวจ
มันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ไม่น้องก็ลอง ออกช่องโหนกระแสดู ลองหาพี่หนุ่มดูเผื่อเขาจะช่วยอะไรได้
ขอบคุณมากค่ะคุณตำรวจ
ขอบคุณมากค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีครับ โหนกระแสวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของสาวออฟฟิศขี้เหงาคนหนึ่ง ได้ลองเข้าไปใช้แอปพลิเคชันออนไลน์ สำหรับหาคนรัก แต่โชคไม่ดีดันไปเจอกับ scammer เรื่องราวจะเป็นมายังไง มาฟังจากปากเธอกันได้เลยนะครับ น้องจูนครับ อยากให้น้องเล่าให้พวกเราฟังหน่อย เรื่องราวเริ่มต้นมันเป็นมายังไง ทำไมถึงได้ไว้ใจผู้ชายคนนี้จนยอมโอนเงินไป
หนูรู้สึกเหงาค่ะพี่ เขาทักมา เขาเหมือนเข้าใจทุกอย่างในชีวิตหนู เราคุยกันทุกวัน คอลกันทุกวัน แม้จะเบลอๆหนูเชื่อว่ามันคือความรักจริงๆค่ะ
ตอนที่เขาขอเงินมีลังเลไหมครับ
ลังเลค่ะ แต่เขาสัญญาว่าเขาจะคืนให้ หนูก็กลัวว่าถ้าหนูไม่ให้เขาจะหายไปค่ะ หนูก็เลยยอมโอนให้ค่ะ500,000 บาท
ฮะ 500,000 บาทเลยนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย แล้วพอโอนไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
เขาหายไปค่ะ บล็อกทุกช่องทางเลย หนูก็ติดต่อไม่ได้ รู้ตัวอีกทีก็โดนหลอกแล้วค่ะ
จริงๆ เรื่องนี้เข้าข่ายความผิดมาตรา 14 ของพรบคอมพิวเตอร์นะครับ คนร้ายเอาข้อมูลเท็จมาหลอกลวงให้โอนเงิน ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายทันที ไม่ใช่แค่เรื่องรักออนไลน์เล่นๆแล้วนะครับ
ใช่ค่ะพี่ ตอนนั้นหนูก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นคดีอาญาด้วย
และอีกอย่างนะครับ เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่แค่เงินหาย แต่ยังเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคล PDPA ด้วย อย่างรูปที่น้องส่งเบอร์โทรหรือแม้แต่ บัญชีธนาคาร ถ้าเอาไปเผยแพร่ต่อโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็ผิด PDPA เหมือนกันครับ
หนูอยากฝากทุกคนเลยค่ะว่าอย่าประมาทกับข้อมูลส่วนตัว อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ เพราะมันอาจจะทำให้เราเสียทั้งใจแล้วก็เสียทั้งเงิน และอาจจะถูกไปใช้ทำร้ายคนอื่นต่อได้
น้องจูนกล้าที่จะออกมาเล่าเรื่องนี้ถือว่าเข้มแข็งมากเลยนะครับ หลายคนไม่กล้าพูดด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่น้องทำวันนี้ อาจช่วยให้หลายคนไม่ต้องตกเป็นเหยื่อเหมือนน้องครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาออกรายการในวันนี้ ขอบคุณครับ
ครับเรื่องราวของจูนนะครับอาจดูเหมือนแค่ละครแต่ในความเป็นจริงนั้นมีผู้คนมากมายที่สูญเสียเพราะความไว้วางใจในโลกออนไลน์ความรักไม่ผิดแต่ถ้าเราขาดสติความรักนั้นอาจกลายเป็นบาดแผลได้อย่าลืมว่าโลกออนไลน์มีทั้งความจริงและมายาเราเลือกที่จะรักได้แต่ต้องรักอย่างรู้เท่าทัน
ค่ะและภัยรักออนไลน์นะคะ ยังเกี่ยวพันเกี่ยวกับกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่ 14 และ PDPA อีกด้วยนะคะจำไว้นะคะว่าการใช้ชีวิตบนโลกดิจิทัลนะคะ จะต้องมีความรับผิดชอบเป็นอย่างมากค่ะ ขอบคุณค่ะ